วันนี้ฉันมาร้องรำพา เชื้อโควิดมันมาแพร่กระจาย ทำให้ทั่วโลกทุกข์โศกกันมากมาย เฮลา เฮลาขาวเอ๋ย เชื้อโควิดมีทั้งไอ ทั้งจามเจ็บหน้าอกต่อตาม จงเฝ้าระวัง ปรึกษาหาหมอ อย่าย่อท้อไปด้วยกัน เฮลา เฮลาขาวเอ๋ย อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ให้ทุกคนตระหนักเชื้อโควิดพิษภัย เลิกเที่ยวเลิกเตะ อยู่กับบ้านสบายใจ เฮลา เฮลาขาวเอ๋ย กินของร้อนและช้อนของเราไม่ปะปนของเขา เราจะสบาย สวมแมสปิดจมูก เวลาพูดจะไม่กระจาย เฮลา เฮลาขาวเอ๋ย ต้องล้างมือ ทาเจลแอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อนั้นหนอ จึงจะปลอดภัย กลับมาถึงบ้านต้องอาบน้ำเร็วไว เฮลา เฮลาขาวเอ๋ย ฟ้าหลังฝน ผ่านพ้นวิกฤต มีวัคซีนโควิด ฉีดป้องกันกาย ประชาชนทั่วโลก จะอยู่อย่างสบาย เมื่อโควิดมลายหายไปเอ๋ย